Body เขาเยอะจนเป็น bad girl นี่คุมเกมเขาไม่ได้เลยนะ ยิ่งพวก bad boy มากๆที่จะไปคุมพวกนี้เขาไม่เอาเลย ส่วนพวก simp นี่โดนกดยับ โอเคครูติแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะ ไอ้เรื่องคุมเกมอ่ะพวก bad boy จะเข้าไปคุมอ่ะ อันเนี้ย มันทำได้ในกรณีที่ bad boy level สูงกว่ามากๆ มีความ bad เข้ามาคุม bad girl ก็กลายเป็นหนูน้อยตัวเล็กตัวน้อยสำหรับไอ้ bad boy คนนั้นนึกออกไหมซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตดีๆ ก็พวก bad boy คุมทั้งนั้นแล้วก็ได้ก่อนอ่ะทีนี้มาต่อลงรายละเอียดกันก็คือ bad girl ที่ body เขาเยอะผ่าน ผู้ชายมาเยอะๆ เยอะในที่เนี้ยสำหรับประเทศไทยนะครูติฟันธงให้ที่สามถึงสี่คนเท่านั้นแต่งานวิจัย พวกฝรั่งอ่ะมันจะให้สี่ถึงหกใช่ไหมแต่ครูติให้แค่เต็มที่นะ สามหรือสี่นี่แม่งก็สุดเต็มที่แล้วสำหรับไทยที่ยังจะไม่เป็น bad girl นะที่ยังจะรักษาความดีไว้ได้อยู่นะ อ่ะ เขาจะรู้แล้วผู้ชายแบบไหน สาย bad เอาไว้เซ็กส์เอาไว้เอา ผู้ชายแบบไหน สาย simp อ่าที่จะเอาไว้เปย์เอาไว้รับใช้เป็นเบะ อ่านึกออกไหมเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ผู้หญิงรู้แล้วโอเคนี้ไว้รับใช้ไว้รับส่งนะซื้ออาหารแมวนะอันนี้คอยโอนเงินค่าตั๋วเครื่องบินนะ แต่ว่าวันนี้อยากว่าคันจังเลยว่าเรียกเรียกคนนี้มันเหงาจังเลยค่ะอ๋อเพื่อนเพื่อนไม่มาเลยนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยค่ะก็เรียกไปเอานั่นแหละ อ่ะเข้าใจตรงนี้นะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้ฟังเพื่อให้เจ็บปวดหรือด่าผู้หญิงแต่ให้รู้ว่าเมื่อเขาประสบการณ์มากพอเขาจะคัดเป็นเขาจะกรองเป็นเขาจะเกมเก่งเกมเป็นและผู้หญิงถ้าในเวลเดียวกันอายุเท่ากันเลยเนี่ยเกมจะเก่งกว่าผู้ชายเสมอ นะในช่วงอายุที่ไม่เกินสามสิบพอหลังจากสามสิบไปมันเป็นโลกของผู้ชายละผู้ชายจะเกมเก่งมากกว่าเรื่อยๆและมีอำนาจต่อรองนะ ส่วนที่เหลือพวกซิมก็โดนกดยับครูติแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่าเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นเป็นเบห้ามเป็นเบเด็ดขาดเป็นเบนี่โดนทั้งเงินทั้งเวลาทั้งความใส่ใจและไล่ตามโดยที่ไม่มีโอกาสผสมพันธุ์เลย นะอย่างน้อยที่สุดที่ควรจะเป็นคือเป็นสถานะเพื่อน กูไม่ได้กูก็ไม่เสียอะไรไปกินข้าวหารกันเอาวันมื้อนี้กูเลี้ยงมื้อหน้ามึงเลี้ยงเป็นเพื่อนกันไป เนื้อออกปะแล้วคอยอยู่ข้างๆอย่างน้อย อย่างน้อยเราใช้ประโยชน์ได้ คือมีผู้หญิงสวยอยู่ข้างตัวเราเมื่อก็ไม่ได้สวยจากสำหรับเรามากนะ แต่มันเป็นเครื่องยืนยันให้กับเป็นสต็อกไง ให้กับผู้หญิงคนถัดไปที่เราจะเข้าไปจีบว่าเฮ้ยเพื่อนเขาสวยอย่างนี้เกิดเขาไปรักกันทำยังไงแสดงว่าเจ๋งระดับหนึ่ง ผู้หญิงอีกคนหนึ่งตัดสินใจเอาเราง่ายพออีกคนตัดสินใจเราง่ายทีนี้เรามี ความสำเร็จเล็กๆแหละมันง่ายขึ้นสต็อกเราเพิ่มขึ้นเข้าใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี้ ครูตีแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า bad girl อ่ะ จะเหมาะกับการที่เอาไว้เป็นคู่ซ้อม หรือคนที่สร้างกิจการร่วมกันเพราะไอ้พวกนี้มันจะสายลุย แล้วก็รับได้กับความช่วยหลายอย่างที่แบบเจอผู้หญิงสวยๆเข้ามาอ่อยเขาก็เฉยๆมันจะไปต่อกันเพิ่มกูก็ไม่ได้ชิวอะไรแล้วเข้าใจตรงนี้นะสำหรับคลิปนี้ฝากเท่านี้ลุย สนใจทำไมผู้หญิงผ่านมากี่คนเชื่อผมเถอะเด็กๆใสๆผมเจอเดี๋ยวนี้ประสบการณ์โชคโชนทั้งนั้นแล้ว และว่าผู้หญิงได้ว่าผ่านมาเยอะคือง่ายผู้หญิงเดี๋ยวนะเด็กใสๆที่เจอผ่านประสบการณ์มาโชคโชนแล้วก็เพราะมันโชคโชนไงมันเลยถึงได้สวมบทบาทว่าตัวเองใสๆเป็นเกมอีกชั้นหนึ่งเพื่อหลอกให้ผู้ชายมือใหม่ ทั้งเงินทั้งสินสอดทั้งแต่งงานทั้งสถานะเพื่อเกาะและเพื่อจะไปต่อหลอกใช้ประโยชน์มันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้อยากจับคู่จริงๆนั่นคือเก่งพอที่จะ เสแสร้งได้แล้วและกรณีแล้วว่าเลิกว่าผู้หญิงได้ว่าผ่านมาเยอะนี่คือง่าย คืออาจจะไม่ง่ายอาจจะต้องจีบ อาจจะต้องอะไรหลายอย่าง กว่าจะได้กว่าจะเอาเซ็กได้เนี่ย แต่ประเด็นคือผู้หญิงที่ผ่านมาเยอะมันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชายที่เป็นลูกศิษย์ของครูตี ที่วงเล็บว่าเป็นมือใหม่ หรือที่ไม่ได้ ต้องการจะเป็นสายแบดเนี่ยไม่เป็นประโยชน์เลย พวกสายแบดเรารู้กันดี มันจะไปเอากับใครเมื่อวานน้ำยังแฉะรูกูเอาต่อได้เข้าใจตรงนี้ปะ ทีนี้มาต่อ อ่า ไอ้เกี่ยวกับเรื่องผ่านมาเยอะคือ คนกลุ่มนี้ เขาต้องการ จับคู่แบบจริงจังหนึ่งต่อหนึ่งใส่ใจเต็มร้อยผู้หญิงใส่ใจเต็มร้อย แต่เมื่อผู้หญิงผ่านมามากพอเขาจะเกิดอาการที่ว่าฉันไม่ทุ่มเทศิโรราบให้กับผู้ชายบางคนแล้ว ไม่กับไม่กับใครเลยเพราะฉันรู้ว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนคนถัดไป คำว่ารักแท้ไม่มีอยู่ในหัวฉันแล้วคำว่าทุ่มเทไม่มีอยู่ในหัวฉันแล้ว แบบนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้ชายคนนี้ไหม ไม่เป็นเจอปัญหาผู้หญิงจะช่วยแก้ไหมไม่ ถึงเวลาที่ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวผู้หญิงจะช่วยเริ่ม ช่วยทำไหมก็คงไม่เอามึงก็สู้ไปคนเดียว เดี๋ยวกูค่อยมาเอาเงินมึงตอนทีหลัง ผู้หญิงที่เป็นประโยชน์ต่อลูกศิษย์ครูตีที่เป็นฝั่งผู้ชายคืออะไร หัวอ่อน ผ่านไม่เยอะกลัวเสียผู้ชายเกมไม่เก่ง แล้วก็ควบคุมได้ง่ายซีราบได้ง่าย จริงปะ ครูตีสอนอะไรครูตีสอนผู้ชายกลุ่มนี้อยู่ถูกปะที่เขาเคยเป็นผู้ชายที่ดีแล้วโดนมาเยอะๆครูตีสอนกลุ่มนี้ ลูกศิษย์ครูตีคือกลุ่มนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับเอาแล้วนี่ก็เป็นแฝงเกี่ยวกับเรื่องทำธุรกิจนะฟังให้แตกแล้วเราจะสร้างเงินจากออนไลน์ได้ เราฟอผู้หญิงไปแต่ผู้หญิงไม่ฟอกลับเราควร unfollow แล้วกลับมาพัฒนาตัวเองค่อยฟอไปใหม่ไหมฟอทิ้งไว้เลยฟอแล้วฟอเลยจำไว้นะผู้ชาย อะไรที่เราทำไปแล้วทำไปอย่าไปแก้ไขเดี๋ยว add เดี๋ยวไม่ add เดี๋ยวฟอเดี๋ยวไม่ไม่ฟอเดี๋ยวกดไลค์เดี๋ยวกดออกเดี๋ยวกดหัวใจเดี๋ยวกดออกไม่ได้กดไปแล้วกดไปเลยกูจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่ามันจะผิดพลาดชิบหายยังไงกูยืนยันว่ากูทำไปแล้ว แล้วครั้งหน้าข้อแรกนะมันจะทำให้จิตใจ ซี โอ เอส ข้อที่สี่เราแข็งขึ้น แล้วครั้งหน้าเราจะคิดมากขึ้นจะกดดีไม่กดดี แต่กดแล้วกดช่างแม่งมัน กูขอกดดีเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผลเป็นยังไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองครั้งต่อไปกูควรจะกดหรือไม่กด กูจะตัดสินใจได้ดีขึ้น เข้าใจตรงนี้นะส่วนเรื่องการ พัฒนาตัวเองพัฒนาไป แล้วก็ทำให้เห็นคาตาคาไอ้ที่เราฟอร์เนี่ยเขาไม่สนใจเราเขาไม่แม้แต่จะส่องเราด้วยซ้ำแต่เราทำไปมันจะอยู่ในโปรไฟล์ <coughs> มันจะอยู่ในรูปถ่ายอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในสิ่งที่เราซื้อใหม่อยู่ในสิ่งที่เราค่อยๆมีมากขึ้น ค่าโปรไฟล์ของเรา เมื่อผู้หญิงกลับมาสนใจเราอีกครั้งหรือเราทักไปคุยเนี่ย เมื่อเราทำได้ดีมากพอ เลเวลสูงมากพอผู้หญิงจะเห็นพัฒนาการขึ้นมาเอง โอ้เว้ย อ่ะเดือนนี้ดูก็ไม่มีอะไรน่าสนใจไม่น่าสนใจผ่านไปสามเดือน เขาทำมาคุยมาเออเนี่ยขอดูหน่อยดิก็ไม่น่าสนใจพอผ่านไปหกเดือนเฮ้ยเริ่มมีพัฒนาการเว้ย เออเป็นตัวเลือกที่ดีระดับหนึ่งนะ เก็บจากที่ว่าเก็บสต็อกไม่ฟออ่ะฟอแล้วเก็บไว้คุยเพิ่มเติมนิดหน่อยนะสักอาทิตย์ละครั้งเฮ้ยมันเริ่มเจ๋งขึ้นเรื่อยๆว่ะคุยบ่อยๆขึ้นทุกวันเพื่อให้เขาเลือกฉันสักที เดี๋ยวเขาไปเลือกคนอื่นทำยังไงล่ะ เข้าใจปะอ่ะแล้วระหว่างนั้นเราเป็นเกมไล่ตามไหมไม่กูก็หยอดไปเรื่อยหยอดไว้ระยะหยอดไว้ระยะ แล้วโดยอัตโนมัติผู้หญิงรู้เลยว่าเขาจะทำอย่างเงี้ยกับผู้หญิงคนอื่น ฉันต้องเรียกเขามาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สังเกตนะ อ่าอ๋อโอเคเดี๋ยวครูติให้คีย์สำคัญไปเลยดีกว่า เล่นเกมเทคนิคนะ Baby Cat ให้เป็น ทำตัวเองใสๆเราเจนเวทีนั่นแหละแต่เราทำตัวเองใสๆทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าได้เราง่ายๆในต้นทุนต่ำใสๆเลย อย่าเพิ่ง dark ในช่วงแรก นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวค่อย dark ตอนที่ เอากันเสร็จ แล้วผู้หญิงพยายามจะสนะเออคิดยังไงกันเหรอนู่นนี่นั่น ก็ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เราได้แล้วไงเรา เราได้เปรียบแล้ว แต่สำคัญอย่ากลัวเสียผู้หญิงนะเมื่อไหร่ที่เรากลัวเสียผู้หญิงทรงเราจะเสียการวางตัวเราจะพังเกมเราจะพัง นะอ้าวลุยต่อตามนี้ได้เลยส่วนใครต้องการไปต่อกรณีนี้ก็ไปลุยใน <coughs> แชทโปรแล้วกันราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์แรกบนโปรไฟล์กุฏิ แล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนแน่ที อยากเก่งเกมอ่ะไปลุยในแชทโปรได้เลย แค่นี้สบายๆครูครับกลับไปหาแฟนเก่าแล้วเขาไม่ให้เปิดตัวคืออะไรครับโอเคเขามีคนคุยเข้ามาใหม่ในระหว่างที่เลิกกันหรือเราศักยภาพตกแล้วก็ออกจากสถานะไป แต่เมื่อเรากลับไปง้อ หรืออาจจะพัฒนาตัวเองนิดหน่อยผู้หญิงก็กลัวว่าเราจะเจ๋งขึ้น ก็เลยจำเป็นต้องรับเรากลับเข้ามาในสถานะความสัมพันธ์แต่คนคุยใหม่ก็เข้ามาแล้วถ้าเปิดตัวไปก็แตกหมด ฉันก็เสียดายคนคุยใหม่แล้วก็เสียดายคนคุยเก่างั้นฉันขอเก็บไว้เป็นตัวเลือก ถ้าให้ถูกต้องเอาตามหลัก เขาเรียกไงนะหลักศีลธรรมอันดีงามนะก็คือเออกลับมาก่อนแล้วมาคุยกันก่อนนะไม่เข้าสถานะเนี่ย ก็คือไม่ต้องเปิดตัวกันทั้งคู่รู้อยู่แล้วแล้วก็แข่งกันใหม่ แต่เราต้องการสถานะเขาเลยบอกโอเคงั้นก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม แต่เราหวังมากเกินไปเท่านั้นเองฉะนั้น เมื่อฟังตรงถึงตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่ต้องทำคือแค่กลับมาพัฒนาตัวเองนิดนึง เพิ่ม ซี โอ เอส ถ้าแนะนำนะครูตีแนะนำ ซี โอ เอส ข้อที่ หนึ่งกับสามเป็นหลัก เกี่ยวกับการทำให้ตัวเองดูดีแล้วก็สามเพิ่มรายได้นิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะขอสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นพอถ้ารายได้เรา สองหมื่น ขอ สามหมื่น ถ้าเราสภาพดูไม่จืดปรับยังไงก็ได้ให้สภาพดูดีถ้าเดิมแม่งรู้สึกว่าดูดีอยู่แล้ว นี่คือราคาที่ต้องจ่ายนะ ศัลยกรรมมันจะเปลี่ยนแปลงเราได้เยอะศัลยกรรมโดยที่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกเข้าไป หรืออาจจะเป็นซอฟต์ศัลยกรรมก็ได้เช่นการฉีดฟิลเลอร์การใช้โบท็อกซ์ การปรับแต่งรูปหน้าอะไรหลายอย่างให้มันดูละมุนขึ้นตรงนี้ครูตี บอกเลยนะว่า ให้ไปปรึกษาคลินิกเราจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เมื่อเราดูดี ผู้หญิงจะคิดว่า อันเนี้ยมันของดีดึงดูดอัตโนมัติแล้วผู้หญิงคนอื่นก็จะแข่งกัน มันเป็นอย่างนี้มันมันดึงดูดอะพูดง่ายๆนะ ดูดีถ้ากับดูมีเงิน ผู้หญิงก็จะเอาเงินน้อยลงแล้วก็ต้องการเรามากขึ้น อย่าเปย์ผู้หญิงจงเปย์ตัวเองแล้วเราจะได้ผู้หญิงแบบฟรีๆนะ